เฟร์นันโด ตอเรส โทมัส มุลเลอร์ จังหวะลุ้นประตูครับ ดูสองคนนี้ไม่ค่อยพอใจกันสักเท่าไหร่นะครับ
ก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ เล่นด้วยความกระหายมีการโต้เถียงกันบ้างถือว่าเป็นเกมของฟุตบอล
โรนัลดินโญ่ ไมคอน โมดริช คุณผู้ชมครับดูเกมวันนี้แล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใสๆเลยนะครับไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นใคร โรนัลดินโญ่ พ็อกบา คริสเตียโน โรนัลโดสัมผัสบอลได้ดีครับเอาละครับพวกเขามีผู้เล่นอยู่ในแดนกลางครับแต่ว่าบอลนั้นยังมาไม่ถึงแต่ว่าการป้องกันนั้นโดนสกัดเอาไว้ เพื่อนร่วมทีมทำทางแล้วนะครับ เขาได้รับแรงสนับสนุนแล้วเจมส์ เอสเซียง มุลเลอร์ ลองโยนเข้าไปดูนะครับเขามงครับไม่เข้ากรอบครับ
มงไม่เข้ากรอบโอกาสได้ประตูก็ไม่มีครับ
ไม่มีข้อสงสัยเลยนะครับในฟุตบอลยุคใหม่เซฟดีเหลือเกินครับผู้รักษาประตู ต้องชมผู้รักษาประตูเลยนะครับเล่นจังหวะนี้ได้ดี เลี้ยงผ่านไปแล้วครับปะทะกันหนักนะครับแต่ว่ากองหลังได้บอลดาวิดซิลบา ฟานเปอร์ซีโทมัสมุลเลอร์ โอ้โหเขาจ่ายบอลเสียนะครับ คมมากจริงๆครับแม่จังหวะนี้ดูการเคลื่อนที่นะครับ และจังหวะจบ โอกาสทำประตูไม่มีครับ ผ่านบอลเข้าสกัดได้สุดยอดครับเขาแย่งบอลมาจากคู่แข่งทำได้ดีครับคริสเตียโนโรนัลโด เป็นโอกาสที่จะโยนบอลเข้ากลางแล้วครับ เบนส์ อาร์ตูโร วิดาล เอาละครับโอกาสทองที่จะผ่านบอลเข้าไปข้างในครับ มีโอกาสมาถึงแล้วนะครับได้โอกาสผ่านบอลแล้วครับมาตรฐานของแมนเชสเตอร์